เด็กๆ คะคลิปที่แล้วนะคะครูแดงสอนผิดนะคะ ลูกคำว่าไม้กวาดนะคะครูแดงขอโทษนะคะ ลูกนะ เดี๋ยวคุณครูแดงสอนให้ใหม่นะคะคำว่าไม้กวาดนะคะ ลูก สะกดคำว่า มอไอ ไม้ไม่โทไม้ นะคะมอไอไม้ไม่โทไม้ กว อาดอกวาดนะคะกว อาดอกวาดนะคะ ลูกไม้กวาดนะคะ เด็กๆไปทบทวนดูใหม่นะลูกนะ
เด็กๆเปิดนะคะ หยิบหนังสือ อ่านให้แม่ฟัง3ขึ้นมาเลยค่ะอ่านให้แม่ฟัง3นะคะ อ่านให้แม่ฟัง3หาเจอยังครูแดงรออยู่เร็วเลยอ่านได้แล้วเนาะอ่านได้แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่17นะคะ17พร้อมกับคุณครูแดงเลย
แม่ไม่เอกแม่ แม่หอไอไหไม่โทให้ ให้ งอเอะนอเงิน เงิน ชออะนอฉัน เป็นคำยาวนะคะ แม่ให้เงินฉัน มาบรรทัดที่สองนะคะชี้เลยนะคะตรงหอหีบ หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง หนึ่งสออันนี้เป็นสระลดรูปนะคะลูกนะ สออะ สะ หอลออึงอหลึง สะหลึง อ่านเป็นคำยาวนะคะหนึ่งสะหลึง คำต่อมาสอองอสอง สอองอสอง สอง สออะสะ หอลออึงอหลึง สะหลึง บรรทัดที่สามนะคะสออามอสาม สาม สออะสะ หอลออึงอหลึง สะหลึงอ่านเป็นคำยาวนะคะสามสะหลึง คำต่อมาสออีสีไม่เอกสี่ สี่ สออะสะ หอลออึงอหลึง สี่สลึง บรรทัดต่อมานะคะ ชออะนอฉัน ชออะนอฉัน ฉัน บออกอบอก บอก สออีสีไม้เอกสี่ สี่ สออะสะ หอลออึงอหลึง สะลึง มอไอไม่ไม้เอกไม่ ไม่ พออพอ พอ อ่านเป็นคำยาวนะคะฉันบอกสี่สลึงไม่พอ คำต่อมาขออขอ หออาหาไม่โทห้า ห้า สออะสะ หอลออึงอหลึง สะลึงอ่านเป็นคำยาวนะคะขอห้าสลึง บรรทัดต่อมา มอแอแม่ไม้เอกแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่ หออัวหัว หัว ลออลอไม้เอกล่อ แม่หัวล่อ คำต่อมาหออาหาไม้โทห้า ห้า สออะสะ หอลออึงอหลึง สะลึง มอไอไม่ไม้เอกไม่ พออพอ อ่านเป็นคำยาวนะคะห้าสลึงไม่พอบรรทัดสุดท้ายนะคะ หอไอไหไม่โทให้ สออิบอสิบ สออะสะ หอลออึงอหลึง อ่านเป็นคำยาวนะคะให้สิบสลึง มาสุดท้ายคำสุดท้ายนะคะสอองอสอง สองบออาทอบาท บาท หออาหาไม่โทห้า ห้า สออีบอสิบ อ่านเป็นคำยาวนะคะ2 บาท 50
แดงจะพาทบทวนยาวๆรอบหนึ่งนะคะ อ่านตามคุณครูแดงนะ แม่ ให้เงินฉัน แม่ให้เงินฉัน1 สลึง1 สลึง2 สลึง2 สลึงบรรทัดที่3 3 สลึง3 สลึง ต่อมา4 สลึง4 สลึง บรรทัดที่4ฉันบอก ฉันบอก4 สลึงไม่พอ ฉันบอก4 สลึงไม่พอ ขอ5 สลึง ขอ5 สลึง แม่หัวล่อ แม่หัวล่อ5 สลึงไม่พอ5 สลึงไม่พอ ให้10 สลึง ให้10 สลึง2 บาท 50 2 บาท 50นะคะ สุดท้ายก็คือ2 บาท 50นะสำหรับหน้าที่17นะคะเด็กๆก็ แค่นี้ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่18เลยนะคะ18เลย แล้วทีนี้18นะคะสระเอนะคะสระเอสระเอคำว่าเพลงเพลงเราจะสะกดว่าพอลอเองอเพลง พอลอเองอเพลงนะคะ หน้านี้มาดูนี่เป็นรูปอะไรคะ นี่เป็นรูปอะไรเอ่ยรูปกางเกงใช่ไหมกางเกงกางเกงนะกางเกงสะกดว่ายังไง ก อางอกางก อางอกางก เองอเกงก เองอเกงกางเกง กางเกงต่อไปอะไรเอ่ยเยอะแยะเลยเป็นรูปอะไรคะเด็กๆที่บ้านเด็กๆมีไหมมีหุ่นยนต์มีหมีมีอันนี้เยอะแยะเลยอะไรคะ ของเล่นใช่ไหมของเล่นเราสะกดว่าอย่างไรนะคะ สะกดตามคุณครูแดงเลย หอ อ งอ ของ หอ องอของลอเอ นอเลนไม่เอกเล่นลอเอ นอเลนไม่เอกเล่น ของเล่น ของเล่น ต่อมาเด็กคนนี้กำลังทำอะไร มีตัวโน้ตด้วยทำอะไรร้องเพลงร้องเพลงสะกดตามครูแดงนะคะ ลอ องอ ลองไม่โท ร้อง ลอ องอ ลองไม่โท ร้อง พอลอเอ งอเพลง พอลอเอ งอเพลง ร้องเพลง ร้องเพลง ต่อมาใช้ดินสอทำอะไรยาวๆนี่อะไรเอ่ยเอาดินสอขีดเส้นใช่ไหม ขีดเส้นนะสะกดตามครูแดงหออีดอขีด หออีดอขีด สอเอ นอเสนไม่โทเส้น สอเอนอเสนไม่โทเส้นนะคะขีดเส้น ขีดเส้นนะคะมาอ่านในคำควบตามครูแดงอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นคำยาวเลย กางเกง กางเกง ต่อมาของเล่น ของเล่นนะคะ ร้องเพลง ร้องเพลง ขีดเส้น ขีดเส้นนะคะ ต่อมา คำต่อมากอไอ กวไอ ไวนะคะเอาใหม่กว ไอ ไว กว ไอไกว ปลเอเป ปลเอเป ไวเป มา ต่อมากอเองอเกงไม่เอกเก่ง กอเองอเกงไม่เอกเก่ง กลออากาไม่โทกล้า กลออากาไม่โทกล้า เก่งกล้า เก่งกล้า นะคะเอาต่อมากอนกรไม่โทก้อนกอนกรไม่โทก้อน มเอคอเมฆ มเอคอเมฆ ก้อนเมฆนะคะเอาต่อมา เป็นรูปอะไร มีเลข1เลข2เลข3เลขคณิตใช่ไหมคะ รอเอขอเลข รอเอขอเลข คออะคะ นออิตอนิส นออิตอนิส เลขคณิต เลขคณิตมาอ่านเป็นคำควบตามคุณครูแดงนะคะ ไกวเป เก่งกล้า เก่งกล้า ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ เลขคณิต เลขคณิตนะคะสำหรับหนังสืออ่านนะคะให้แม่ฟังนะคะ ใน นี้ก็มี2หน้าคือหน้าที่17กับ18เนาะต่อไปนะคะให้เด็กๆไปหยิบหนังสือคัดไทยมานะคะ คัดไทยมาเลยนะคะครูแดงรอนะคะเด็กๆไปหยิบคัดไทยมาจะได้คัดไทยต่อจาก คลิปที่แล้วนะคะคัดไทยหัวกลมนะคะคัดไทยหัวกลม เด็กๆไปหยิบมายังไปหยิบมาแล้วเนาะหยิบมาแล้วให้เด็กๆเปิดไปนะคะหน้าที่ เท่าไหร่หน้าที่เท่าไหร่คะเด็กๆหน้าที่11เนาะ หน้าที่11เด็กๆมาดูซิโจทย์บอกว่า อ่านสระ อ่านวรรณยุกต์ อ่านพยัญชนะ อ่านคำ คัดตามรอยปะ คัดตามกำหนด และระบายสีภาพ อ่านสระ อ่านวรรณยุกต์ อ่านพยัญชนะ อ่านคำคัดตามรอยปะ คัดตามกำหนด และระบายสีภาพนะคะโจทย์ก็คือบอกว่าให้เด็กๆอ่านสระอ่านวรรณยุกต์อ่านพยัญชนะ อ่านคำ แล้วก็คัดตามรอยปะ คัดตามที่กำหนดให้ เสร็จแล้วนะคะให้ระบายสีภาพประกอบนั่นเองนะคะ อันแรกสระก็คือสระอะไรเอ่ยเด็กๆดูซิเป็นสระอะไรคะ สระอะไรเอ่ย สระอะไรดูสิคะ สระอุใช่ไหมคะลูกสระอุนะอันแรกสระอุนะคะมีตัวอย่างเด็กๆก็คัดสระอุมานะคะให้ตรงนะคะสระอุ ต่อมาวรรณยุกต์ก็คือไม้โท นะคะไม้โท วรรณยุกต์นะคะ พยัญชนะก็มียอยักษ์นะคะดอเด็ก ถอถุงงองูนะคะ นะคะพยัญชนะทีนี้เข้ามาผสมกันเข้าคือพยัญชนะสระและตัวสะกดนั่นเองนะคะ คำว่าขออุดอขุด ขออุดอขุดนะคะสองคำ นะคะขออุดอขุด ขออุดอขุดนะคะมาดูข้างล่างคำนี้คือ ยออุงอยุง ยออุงอยุงนะคะ มีสองคำเหมือนกันนะคะยออุงอยุง ยออุงอยุงนะคะคำว่ายุงมีสองคำต่อไป ขออุงอถุง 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 ขออุงอถุงนะคะมีถุงต่อไป เป็นพยัญชนะผสมกับสระ วรรณยุกต์และตัวสะกดนะคะก็คือกอ อุ งอกุงไม่โท กุ้ง กออุงอกุงไม่โทกุ้งนะคะข้างล่างก็กออุงอกุงไม่โทกุ้ง กออุงอกุงไม่โทกุ้งนะคะก็คือกุ้งนะคะผสมกันเข้า นะคะให้เด็กๆคัดตามรอยปะนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพประกอบเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 12 ก่อนนะคะอย่าเพิ่งทำนะคะลูกดูตามครูแดงก่อนนะคะเปิดไปหน้าที่ 12 เลย นะคะ หน้าที่ 12 นะคะดูซิหน้าที่ 12ดูโจทย์บอกว่าอ่านสระ อ่านวรรณยุกต์ อ่านพยัญชนะ อ่านคำ คัดตามรอยปะ คัดตามกำหนด และระบายสีภาพนะคะอ่านสระอ่านวรรณยุกต์อ่านพยัญชนะ อ่านคำ คัดตามรอยปะ คัดตามกำหนด และระบายสีภาพนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะโจทย์บอกว่าให้เด็กๆอ่านสระอ่านวรรณยุกต์อ่านพยัญชนะนะคะแล้วก็อ่านคำ ให้เด็กๆคัดตามรอยปะ คัดตามกำหนดที่กำหนดให้เสร็จแล้วก็ให้ระบายสีภาพ พยัญชนะก็คือมีตอเต่านะคะตอเต่าหอหีบนอหนูนะคะ มอม้าลอลิงยอยักษ์นะคะ พยัญชนะนะคะก็มาดูสระตรงกลางก็มีสระอุนะคะวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกนั่นเองนะคะไม้เอกคือวรรณยุกต์นะคะ ทีนี้คำว่าผสมกันเข้านะคะดูตรงที่ผสมกันเข้าอ่านตามครูแดงเลยตรงนี้นะคะ ตอ อุมอตุมไม้เอกตุ่มนะคะ ตออุมอ ตุมไม้เอกตุ่มนะคะ ตอ อุมอตุมไม้เอกตุ่ม ตออุมอตุมไม้เอกตุ่มนะคะสามบรรทัดนี้จะคำว่าตุ่มนะคะเหมือนกันเลยนะคะสามบรรทัดนะคะจะมีตัวอย่างก็ให้เด็กๆคัดตามตัวอย่างเลยต่อมาดูตรงนี้ คำว่านี่อะไรหลุมใช่ไหมคะหอ ลออุมอหลุม หอ ลออุมอหลุมนะคะ คำต่อมาก็หอลออุมอหลุม หอลอ นะคะหอลออุมอหลุมมาดูคำต่อมาก็หอลออุมอหลุม หอลออุมอหลุมนะคะสามบรรทัดนี้นะคะจะเหมือนกันเลยนะคะคำว่าหลุมนะคะเอาต่อมานะคะดูข้างล่าง หอมออุนอหมุน หอมออุนอหมุนนะคะ บรรทัดต่อมาก็หอมออุนอหมุน หอมออุนอหมุน หอมออุนอหมุน หอมออุนอหมุนนะคะต่อมาหอยออุดอหยุด หอยออุดอหยุดบรรทัดต่อมาหอยออุดอหยุด หอยออุดอหยุดต่อมาหอยออุดอหยุด หอยออุดอหยุดนะคะ คัด ทีนี้มาอ่านตามครูแดงเสร็จแล้วก็เวลาคัดนักเรียนเราคัดไปทีละบรรทัดนะลูกนะ คัดไปทีละบรรทัดไม่ให้คัดลงมาอย่างนี้ให้เสร็จไปทีละบรรทัดอย่างเช่นต่อเต่าก็ไปจนถึงตัวสุดท้ายเลยหอหีบตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายแล้วค่อยไปบรรทัดอื่นนะคะลูกก็ไปทีละบรรทัดหมดเลยในเมื่อนักเรียนคัดเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพประกอบเลยนะคะลูกประกอบนี้เลยนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะให้อยู่ในเส้นนะคะห้ามละเลงไปให้อย่างนี้เละๆอย่างนี้ไม่เอานะลูกนะให้อยู่ในกรอบนะคะ เสร็จแล้วนะลูกเนาะให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่13อีกหน้าหนึ่งก่อนเนาะค่อยกลับมาคัดนะคะ ตามครูแดงเลยอีกหน้าที่13อีกหน้าหนึ่งเนาะลูกเนาะ หน้าที่13เหมือนกันค่ะโจทย์บอกว่าอ่านสระอ่านพยัญชนะอ่านคำ คัดตามรอยปะคัดตามกำหนด และระบายสีภาพนะคะ อ่านสระอ่านพยัญชนะอ่านคำคัดตามรอยปะคัดตามกำหนดและระบายสีภาพอันแรกเป็นรูปอะไรคะ ลิงใช่ไหมลอลิงใช่ไหมคะลูกลอลิงก็ พยัญชนะก็คือลอลิงกอไก่ซอโซ่นะคะสอเสือดอเด็กปอปานะคะสระก็คือสระโอนะคะสระโอ ลงมานะคะส่วนตรงนี้ก็เป็นสระอนะคะตรงกลางลงมาข้างล่างตรงสระอนะคะ ตรงนี้ก็คือ มาอ่านตรงนี้ตามครูแดงหน่อยนะคะ ลอโอกอโล ลอโอกอโลนะคะลอโอกอโล ลอ โอกอโลนะคะบรรทัดต่อมาลอโอกอโล ลอ โอกอโลนะคะมาดูข้างหลังมัน ตรงปอปานะคะ ปอ อกอปอก ปอ อกอปอก ต่อมาปอ อกอปอกนะคะต่อมาปออกอปอกต่อมาปออกอปอก ปออกอปอกนะคะให้เด็กๆอ่านให้ครบนะคะลูกนะ เนี่ย ไปทีละบรรทัดนะคะตามครูแดงแล้วก็ให้คัดให้ครบมาดูข้างล่างนะคะก็ต้องเป็นตรงซอโซ่หน่อยนะคะ ซอ อ งอซอง ซอ องอซองนะคะต่อมา บรรทัดต่อมาก็เหมือนกันนะคะซอ องอซอง ซอ องอซองบรรทัดต่อมาซอ องอซอง ซอ องอซองต่อมานะคะคำสุดท้ายนะคะ ปอดอปอด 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 ปอดอปอดนะคะ ครูพาอ่านครบแล้วเนาะทีนี้ก็ให้เด็กๆนะคะลงมือคัดนะคะเหมือนกันนะลูกคัดไปทีละบรรทัดทีละตัวเหมือนกันนะคะตัวแรกถึงตัวสุดท้ายไปทีละบรรทัดเด็กๆอย่าออกนอกเส้นนะคะคัดให้สวยๆนะคะ นะอย่าให้ออกนอกเส้นนะ พัดมาให้สวยๆเลยพอเสร็จแล้วก็ให้เด็กระบายสีเหมือนเดิมนะคะรูปโลกนะคะ ตรงปอกกล้วยให้สวยๆแล้วซองจดหมายใช่ไหมคะแล้วก็รูปปอดนะคะให้ระบายสีให้สวยงามห้ามละเลงให้เละนะลูกนะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูแดงก็ขอจบแค่นี้นะคะเด็กๆนะลงมือทำนะลูกนะ แล้วก็ทบทวนด้วยนะคะที่อ่านครูแดงผ่านมาแล้วนะคะเด็กๆก็ทบทวนอ่านทุกวันนะลูกจะได้เก่งๆนะคะ เวลาเปิดเทอมมานักเรียนจะได้เก่งเลยนะคะลูกนะจะได้รู้ตัวอะไรเป็นตัวอะไรนักเรียนหัดอ่านนะอ่านไม่ได้ต้องถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูแดงก็ขอจบแค่นี้นะลูกนะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ